ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
วิดีโอวิวาจันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาอนัสสิเลสนิจังอุดาปจายโนจัตตารโอธรรมวาจันเตอายุอโนสุขัง หาลัง
สาธุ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 
สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังอุดาปจายโนจัตตารโอธรรมวาจันเตอายุอโนสุขัง หาลัง สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒัมจายโน จัตตารโอธรรมวาจันเตียนุวโนสุขัง ภาลัง
ผมไม่ได้ว่าสงสัยเลยว่า
อ้าว หนูก็นึกว่ามันเช้าอยู่ ขนาดหนูยังไม่ได้เปิดประตู ทอดหมูว่าสิใส่อาจารย์บ่ทันอาจารย์เราไปก่อน หกโมงครึ่งแล้วเนาะมันคือเป็นครึมๆมืดๆจังเด้ อากาศดีจังเลยอ่ะ
อากาศเมื่อนี้ว่าเป็นตาอยู่อยู่
แม่นบ่อาจารย์
เป็นตาอยู่อยู่
อากาศดีไหมหนูว่าแหมมื้อนี้แหม พอดีเย็นสบาย
หน่อยที่ไปใช่
ไม่เป็นไรมันกินไก่เลยก็หมาก่อน